ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาให้ ChatGPT รู้จักเรามากขึ้นนะครับ และการที่ ChatGPT รู้จักเรามากขึ้นเนี่ย ตอนที่ ChatGPT ให้ผลลัพธ์ตอบกลับเรามาเนี่ย ก็จะตรงกับเรามากที่สุด ตรงกับสิ่งที่เราต้องการ เหมาะสมกับสิ่งที่เราต้องการ และโดยเฉพาะคุณครูนะครับ ผลลัพธ์เนี่ยก็จะออกมาในแบบฉบับของคุณครู เกี่ยวกับการเรียนการสอน การจัดการเรียนรู้ การพัฒนาตัวเองในแบบฉบับของคุณครู เป็นประโยชน์มากๆเลยครับ ChatGPT episode ที่ ยี่สิบห้า ตามที่วางแผนเอาไว้คิดว่าน่าจะจบในคลิปนี้แล้วนะครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลย เข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่เข้ามาเรียนรู้เข้ามารับชมนะครับ คลิป playlist เกี่ยวกับการใช้งาน ChatGPT เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนสำหรับคุณครูนะครับ แล้วก็การทำงานเอกสารที่ซ้ำซ้อนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ใช้เวลาน้อยลงนะครับ ซึ่งในตอนนี้คุณครูหลาย ๆ ท่านที่ได้ทดลองใช้เนี่ย ก็ส่งข้อความเข้ามาเล่านะครับ ว่าเป็นประโยชน์มาก ช่วยทำให้การเรียนการสอนการจัดการเรียนรู้นั้นสนุกขึ้นได้จริง ๆ นะครับ แล้วก็ลดเวลาในการทำงานเอกสารที่ต้องทำซ้ำๆแล้วเคยใช้เวลานานเนี่ยก็ใช้เวลาน้อยลงนะครับ นี่ก็คือความดีใจนะครับ แล้วก็คือพลังใจที่ทำให้ Teachdent Share เนี่ยมีกำลังนะครับ มีแรงในการผลิตคอนเทนต์ดีๆ หรือว่าทำคลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้การตั้งค่าให้ ChatGPT เนี่ยรู้จักเรามากขึ้น และการที่ ChatGPT หรือ เอ ไอ รู้จักเรามากขึ้นเนี่ยตอนที่มันป้อนข้อมูลผลลัพธ์กลับมาให้เราเนี่ยมันก็จะตรงกับความเป็นเรามากที่สุด เพราะว่า ChatGPT เนี่ยรู้จักเรามากที่สุดนะครับ เราจะกรอกข้อมูลตรงไหนและต้องกรอกข้อมูลอะไรบ้าง ข้อมูลอะไรที่เราควรระมัดระวังและไม่ควรกรอกลงไป เดี๋ยวเราเรียนรู้กันทั้งหมดในคลิปนี้เลยนะครับ แน่นอนครับก่อนจะไปรับชมกันต่อเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ วิธีการก็ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรนะครับ แล้วก็ใช้เวลานิดเดียวนะครับ ก็คือการที่เราเข้าระบบ ChatGPT เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กดนะครับที่มุมบนขวาตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็กดการปรับแต่ง ChatGPT บางท่านเนี่ยอาจจะอยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครที่สมัครสมาชิกนานแล้วเนี่ยก็จะอยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้ ด้านล่างตรงนี้ก็จะปรากฏชื่อขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเราจะกดไปที่เดียวกันก็คือปรับแต่ง ChatGPT นะครับ หลังจากกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็คือเราจะเจอกับการปรับแต่ง ChatGPT คำสั่งแบบกำหนดเอง คุณอยากให้ ChatGPT รู้อะไรบ้างเกี่ยวเกี่ยวกับคุณเพื่อให้ตอบคำตอบได้ดีขึ้นนะครับ เพื่อให้ได้คำตอบที่ดีขึ้น และเมื่อเรากดคลิกเข้ามาตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าใส่ได้ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย ตัวอักษรนะครับ โดยมีคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับ เป็น pop-up เล็กๆขึ้นมานะครับ ตัวช่วยในการตั้งต้นความคิด ก็ให้เราแนะนำนะครับว่าเราทำงานอยู่ที่ไหน ทำงานอะไรนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ คุณทำอะไรเป็นงานอดิเรกหรือสนใจเรื่องอะไร เรื่องอะไรที่คุณคุยได้เรื่อยๆ เป็นชั่วโมงนะครับ คุณมีเป้าหมายอะไรบ้าง ซึ่งในที่นี้ผมก็เคยได้กรอกไปแล้ว จะขออนุญาตนำเข้ามาแบ่งปันตรงนี้นะครับ ผมก็ทำการกรอกประมาณนี้นะครับ สวัสดี ฉันเป็นคุณครู เป็นนักทดลอง เป็นนักเรียนที่มีความชื่นชอบด้านสื่อการสอน เกมการสอน เทคโนโลยีไปจนถึง เอ ไอ นะครับ แล้วก็กิจกรรมแบบ Active Learning เป็นอย่างมาก ฉันหลงใหลการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้สนุกสนานมีประสิทธิภาพ โดยใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือหรือสื่อกลางในการช่วยสร้างการเรียนรู้ที่ดีนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ฉันยังได้เผยแพร่สิ่งที่ฉันชอบและหลงใหลให้กับครูทั่วโลก โดยเฉพาะครูที่อยู่ในประเทศไทย ทั้งครูมือใหม่ ครูผู้มากประสบการณ์ ครูวัยเก๋า ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ทุกระดับชั้นนะครับ ทีนี้นะครับปัญหาผมก็ใส่ไปว่า แต่คุณครูหลายท่านนะครับ พบเจอปัญหาเกี่ยวกับงานเอกสารที่มากมาย กิจกรรมโครงการที่เยอะ จนเบียดบังเวลาในการเรียนการสอนหรือการจัดการเรียนรู้นะครับ แล้วก็ ลงไปว่าฉันต้องการช่วยเหลือนะครับ พวกเขา เพื่อที่จะทำการเรียนการสอนเนี่ยให้สนุกสนานมากยิ่งขึ้น เป็นแบบ Active Learning ช่วยประหยัดเวลาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็เน้นนะครับว่าฉันขอให้เน้นไปที่การใช้สื่อเกมการสอนที่มีเทคโนโลยีเข้ามาประยุกต์นะครับ เพื่อเป็นเครื่องมือในการเสริมศักยภาพการเรียนการสอนหรือการจัดการเรียนรู้ให้สนุกสนานมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะเขียนประมาณนี้นะครับ สุดท้ายก็ลงเป็นเป้าหมายเล็กๆไว้ว่า ฉันหวังว่าความสามารถที่ ChatGPT มีจะช่วยคุณครูในประเทศไทยและช่วยตัวของฉันเองได้เป็นอย่างดีนะครับ ในลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะกรอกเป็นตั้งต้นความคิดตามตัวอย่างนะครับ หรือว่าตามหัวข้อที่ ChatGPT มาให้มาก็ได้ หรือเราจะให้รายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปมากกว่านี้ก็ได้ แต่มีข้อควรระวังอยู่นิดหน่อยนะครับ สิ่งที่เราไม่ควรทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็ตามเป็นคุณครูหรือเป็นอาชีพอื่นๆ ก็คือการกรอกข้อมูลส่วนตัวลงไปให้ ChatGPT นะครับ เช่นชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ รหัส เลขที่บัตรประชาชน เลขที่บ้านนะครับ หรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับเรื่องของ หนังสือการเดินทางนะครับ ข้อมูลรหัส username ต่างๆ ที่อยู่บนโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นของ ไลน์ Facebook Twitter Instagram ต่างๆ เนี่ย อะไรก็ตามที่อาจจะเป็นอันตรายกับเราเนี่ย เราไม่ควรใส่เข้าไปให้ ChatGPT รู้หรือเรียนรู้จากข้อมูลของเราไม่ว่าด้วยเหตุผลใดๆก็ตามนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเกิดสิ่งที่เป็นผลกระทบนะครับ ด้านลบตามมาก็ได้ เพราะฉะนั้นให้หลีกเลี่ยงและระมัดระวังเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวนะครับ ไม่ควรที่จะกรอกหรือใส่ลงไปให้ ChatGPT ไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามนะครับ ยกเว้นนะครับ ยกเว้นตอนที่เราอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการสมัครตัวที่เป็นตัว plus หรือว่าตัวเวอร์ชันสี่เนี่ย ตรงนั้นก็อาจจะต้องมีการใช้ข้อมูลที่เป็นเลขของธนาคาร อันนั้นก็ว่ากันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ในส่วนรายละเอียดตรงนั้นผมจะขออนุญาตไม่พูดถึง เพียงแต่พูดถึงในส่วนตรงนี้เท่านั้นนะครับ สุดท้ายครับ คุณอยาก ลองให้ ChatGPT ตอบสนองอย่างไรนะครับ ตรงนี้ก็มีตัวตั้งต้นความคิดหรือไอเดียให้นะครับ ควรเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการแค่ไหน โดยทั่วไปคำตอบจะสั้นหรือยาวนะครับ ต้องการให้เรียกคุณว่าอะไร จะให้ ChatGPT แสดงความคิดเห็นในเรื่องต่างๆ หรือว่าเป็นกลางนะครับ ในลักษณะแบบนี้ เราก็จะสามารถใส่ข้อมูลเพิ่มเติมไปได้นะครับ นี่นะครับ ผมใส่เข้าไปว่าตอบกลับหรือตอบสนองในฐานะครูคู่คิดเพื่อนคู่หู ให้คำแนะนำอย่างเป็นกันเอง ให้คำตอบที่เรียบง่าย และใช้ประโยชน์ได้จริง ให้คำแนะนำเป็นขั้นเป็นตอน รวมถึงให้กำลังใจ และนะครับเรียกฉันว่าคุณครูนะครับ หรือครูก็ได้นะครับ ในลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะบันทึกข้อมูลตรงนี้นะครับหลังจากที่บันทึกเสร็จแล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าต้องรอนานแค่ไหน เดี๋ยวจะลองทดสอบดูกันเลยก็แล้วกันนะครับ สวัสดีนะครับ อ่าลองดูว่า ChatGPT จะตอบเราว่าอะไรนี่เลยนะครับ เห็นไหมครับ สวัสดีครับคุณครู มีอะไรให้ผมช่วยหรือแนะนำบ้างครับ นี่นะครับ มันเรียกเราว่าคุณครูและแสดงว่า ChatGPT รู้จักเรามากขึ้นจากข้อมูลที่เราให้ไปนะครับ เธอนะครับ ลองถามนะเธอรู้จักอะไรเกี่ยวกับฉันบ้างนะครับ อ่าโอเค ลองดูซิมันจะรู้ไหมครับ จากข้อมูลที่คุณครูได้แบ่งปันมา ผมเข้าใจว่าคุณเป็นคุณครูเป็นนักการศึกษาที่มีความหลงใหลในสื่อเกมการสอนเทคโนโลยี โดยเฉพาะการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นะครับ คุณครูยังมีความตั้งใจที่จะช่วยเหลือคุณครูอื่นๆในประเทศไทยให้พัฒนาการเรียนการสอนให้สนุกสนานและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือ แสดงว่าข้อมูลที่ใส่ไปเมื่อกี้ไม่ต้องรอเวลาในการประมวลผลเลยนะครับ มันรู้ได้ทันทีหลังจากที่เรากดบันทึกเลย ยอดเยี่ยมมากๆนะครับผม โอเคครับในคลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ใครอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ChatGPT เนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาล่างคลิปนี้ หรือในทุกๆคลิปเกี่ยวกับ ChatGPT ได้ หรือจะ inbox มาที่เพจ Facebook ของ Teachdent Share ก็ได้นะครับ เหนือสิ่งอื่นใดก็ตามครับ ยังคงยืนยันคำเดิมว่าอยากจะเชิญชวนนะครับ จะว่าอ้อนวอนก็ได้ อยากให้คุณครูเนี่ยได้มาทดลองใช้ ChatGPT จริงๆ มาทำความคุ้นเคย และผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าคุณครูที่ได้เข้ามาลองใช้เนี่ยจะมองเห็นประโยชน์ มองเห็นศักยภาพ และรู้ถึงขีดจำกัดและข้อควรระวังของ ChatGPT ในการนำไปใช้ในการพัฒนาตัวเอง พัฒนาการเรียนการสอนการจัดการเรียนรู้สื่อเกมต่างๆ รวมไปถึงการทำงานเอกสารที่เคยใช้เวลาทำนานหรือซ้ำซ้อน ให้ใช้เวลาน้อยลงมากนะครับ อาจจะเคยทำหนึ่งชั่วโมง เหลือแค่ ห้า นาที สาม นาที หนึ่ง นาทีในลักษณะแบบนี้ แล้วเราก็ค่อยมาตรวจสอบว่ามีข้อผิดพลาดหรืออยากเพิ่มเติมอะไรตรงไหน ChatGPT ช่วยได้นะครับ ไม่อยากให้เพียงแค่ดูคลิปของ Teachdent Share แล้วเชื่อเท่านั้น แต่ชวนพิสูจน์ด้วยการลงมือใช้จริงนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราตามกันต่อที่เรื่องต่อไปเลย ยังเหลือ Gemini ยังเหลือ เอ ไอ ที่ช่วยสร้าง Presentation และ เอ ไอ ตัวอื่นๆอีกมากมายที่จะมาเป็นเพื่อน เป็นคู่หู เป็นตัวช่วยคุณครูให้ทำงานของครูได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความสุขมากขึ้นนั่นเองนะครับ